ครับ สวัสดีครับ ผมที่เบกเทพริผู้ใหญ่บ้านบ้านต่อตั้งหมู่ที่หนึ่งตำบลปากทรงอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะครับ ครับบ้านต่อตั้งได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนอำเภอพะโต๊ะนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งเราได้ลงมาทำในกิจกรรมในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเราทำอยู่สองด้านครับ ด้าน การปลูกผักเพื่อใช้บริโภคในครัวเรือน ซึ่งเรามีการสนับสนุน งบประมาณ ในด้านพันธุ์ผัก แล้วก็มีลูกท่อ ท่อซีเมนต์ปลูกผัก ไว้บริโภค ส่วนที่เหลือเราก็มาจัดตั้งกลุ่ม ซึ่งตอนนี้ก็เป็นกลุ่มเครื่องแกงนะครับ ขึ้นทะเบียนโอท็อป กลุ่มเครื่องแกงบ้านป้าสร้อยนะครับ ครับในด้านส่งเสริมด้านการเลี้ยงสัตว์นะครับ เราก็ส่งเสริมให้มีการเลี้ยงไก่พันไข่นะครับ เพื่อใช้บริโภคในครัวเรือน ส่วนที่เหลือก็มีการจำหน่ายในชุมชน และก็มีการส่งเสริมให้ เลี้ยงปลาดุกในอ่างซีเมนต์นะครับ ซึ่งเราจะแจกพันธุ์ปลาและก็อาหาร แล้วก็อ่างซีเมนต์นะครับ ส่วน ที่เหลือจากการบริโภคนะครับ เราก็มาตั้งกลุ่มเป็นกลุ่ม กลุ่มน้ำพริกปลาดุกฟูนะครับ ซึ่งเราได้จดทะเบียนโอท็อป จาก จังหวัดนะครับ ครับ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรา ทาง จังหวัดได้ส่งเข้าประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งได้รับ รางวัล อันดับหนึ่งนะครับ ได้ ไปรับโล่จากพระเทพนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับผม ครับ จากการที่ได้รับรางวัล ทางหมู่บ้านก็ มีความภาคภูมิใจ ซึ่งเราก็ดำเนินการต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ก็ยังส่งเสริมให้มีการปลูกผักอยู่นะครับ ชาวบ้าน ก็มีสุขภาพดีขึ้นนะครับ ปลูกผักไร้สารพิษนะครับ แล้วก็ เลี้ยงไก่เพื่อ บริโภคนะครับ เราขยายไปถึงโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ผม ปีนี้ เลี้ยงไก่พันเนื้อด้วยที่โรงเรียน เพิ่งจับหมดไปเมื่อเมื่อสองวันที่แล้ว ครับจำหน่ายในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นอาหารกลางวันให้โรงเรียนนะครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับผมนายรัตนพงษ์สายเพชรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านต่อตั้งนะครับ วันนี้ก็ ยินดีนะครับที่มีโอกาสได้ต้อนรับนะครับ ท่านพัฒนาชุมชนอำเภอพะโต๊ะนะครับ ที่เข้ามา ดูกิจกรรมของโรงเรียนนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งโรงเรียนบ้านต่อตั้งของเราเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งกิจกรรมหลักๆนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของในเรื่องของการปลูกผักนะครับ การเลี้ยงสัตว์นะครับ ที่โรงเรียนเราก็มีมีแปลงเกษตรอยู่นะครับ แล้วก็มีการปลูกผักนะครับ เลี้ยงสัตว์นะครับ สัตว์ ที่เลี้ยงก็คือไก่เนื้อนะครับ แล้วก็มีบ่อกบนะครับ ก็เป็นกิจกรรมทั่วๆไปนะครับ ของโรงเรียนนะครับ ที่ทำอยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณครับผม
ครับในนามของ หมู่บ้านต่อตั้งนะครับ ก็ขอขอบคุณทางสำนักงานพัฒนาชุมชนที่ได้เข้ามาส่งเสริมให้ชาวบ้าน มีเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับ จาก พัฒนาชุมชนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ อีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ